โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา
ก็ คือ พื้นสนามแข็งนะครับ แล้วก็ speed ของบอลในสนามก็คงจะผิดไปจากที่เราเคยเล่นนะครับก็ต้องพยายามสร้างความคุ้นเคยและทำความเข้าใจ นะครับ ก็อย่างไรก็ตามแต่นะครับก็ เชื่อมั่นว่าเราจะมีแต้มกลับไปประเทศไทย นะครับแล้วก็ ความมุ่งหมายต้องเป็นสามแต้มนะครับ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเนี่ย วันนี้เนี่ยเรารู้ดีว่าเรา เป็นความคาดหวังของแฟนบอลชาวไทย แล้วก็ ผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เป็นความคาดหวังของ ทั้งแฟนบอลชาวไทยและ แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราจะทำให้ดีที่สุดครับเราจะเอาแต้มกลับประเทศไทยให้ได้นะครับแล้วจะเอาสามแต้มไปให้ได้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมารอลุ้นในแมตช์สุดท้าย ว่าจะผ่านรอบแบ่งกลุ่มหรือไม่ ครับนั้นก็วันนี้คิดว่าสภาพอากาศสภาพสนามถ้าพรุ่งนี้ไม่มีฝน ผมจะไม่หนักใจเลยเลยนะครับผมเชื่อว่าผมจะมีแต้มแต่ว่า ถ้าพรุ่งนี้มีฝนนั่นเป็นเรื่องที่น่าหนักใจเพราะว่าสภาพสนาม ที่เป็นทรายแข็งแบบนี้แล้วก็ โดนฝนเนี่ยสปีดของบอลจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่อันตรายมากก็ พรุ่งนี้เต็มที่ครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อศักดิ์ศรีของฟุตบอลจากประเทศไทยครับ
ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะก็เป็นแมตช์สำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะที่ จะมาเจอกับซองนัม เอฟ ซี นะคะอดีตแชมป์เคลีกเจ็ดครั้งนะคะอดีตแชมป์ เอฟ เอ คัพสามครั้งอดีตแชมป์ ลีกคัพ สามครั้ง แล้วก็ยังเป็นอดีตแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีก สอง ครั้งอีกด้วยนะคะ ในสายนี้สำหรับสายนี้แต่ถือว่าซองนำเนี่ยเป็นทีมที่ หนักที่สุดนะคะ เพราะว่าซองนำเล่นบอลแรงนะคะ แล้วก็ เข้าบอลหนักนะคะ แล้วก็ยิ่งมาเล่นในบ้านเขาแล้วเนี่ยเราต้องต้องระมัดระวังตัวพอสมควรนะคะ ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลนะคะ มาให้กำลังใจกันที่นี่ที่เกาหลี ถ้าท่านใด มาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ แต่เตรียมตั๋วไว้ให้อยู่แล้วนะคะ มาจะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดตั๋วไว้ให้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป บอลเตะทุ่มครึ่งนะคะ ก็ ใครว่างมาให้กำลังใจคนไทยด้วยกันที่นี่นะคะ ส่วนแฟนบอลที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ หน้าสนามไอโมบายแต่จัดจอยักษ์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ไปชมไปเชียร์ ให้กำลังใจไปพร้อมๆกันกับพวกเราที่นี่นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็อยากจะเชิญชวนแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั่วประเทศ แล้วก็แฟนบอลชาวไทยส่งกำลังใจมาให้พวกเราที่นี่นะคะ ผ่านหน้า Facebook หรือว่าผ่านหน้า คอมพิวเตอร์ หรือผ่านหน้าจอทีวีนะคะ ทุกๆกำลังใจมีความหมายสำหรับพวกเราเสมอนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่พวกเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ เรา ต้องมีแต้มกลับบ้านนะคะ เพื่อแฟนบอลทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ